มา <coughs> มาใส่หนีเพิ่นครับพี่น้องข้างเพิ่นสิบบาทมือก้อนนั่น
แล้วเอาไปล้าง
ปัที่นี่ แล้วกะ ไปแจ้งความแจ้งหยังไว้
<laughs> แจ้ง
<laughs> ญาติมามา ใส่หนี
เออ
โอ้ ของขายดีครับพี่น้องครับสังเกตรถเพราะหยังวะตี เพราะว่า มันแปลน
แปลแล้วขอตามันขายไปไหน
เอิดเติดนะครับ
ตาแดงด้วย
เฮ้ย
ตาแดง
เจ้าตากแดดติ
อืมมันขายง่าย
โอ้ มันเป็นหยังคือวางสั่น
ไม่ใช่ตากกล้วยตากขายแต่มันมัน
บ่ โอ้พี่น้องตากใส่ที่นี่
มันขาย ตากใส่ทั้งค่าไป
กับหูอยู่ว่าถึงหลังคาโอ้ยตากพื้นดินดอกตากแดด
แต่ตากมันแพง
โอ้ พวกนี้คือกล้วย
ตากแล้ว
ตากแล้วครับพี่น้องครับ กล้วยตากแล้ว
ตากแล้ว
อืม
ตากแล้ว
เออเออเออ
ขายดีอยู่ว่าทางเราถ้าตากหัวดี
แตงโมหน่วยจักบาทนี่
สิบบาท
มาเลี้ยงผมจังไว้นะครับผมมีเงินอยู่สิบบาทนี่
แดงแดงเรียกผมเอาให้ ไม่ปาดแล้วว่าเผา
ว่า เรียกเรียกให้แน่ครับเรียกหน่วยที่มันแบบแดงจึง
แดงที่สุดเด็
ครึ่งครับ
เดี๋ยว
หรือว่าสั่งกับแดงใจวายครับ
โอเค
ขันแดงอ้อยห้อยบ่ได้เด้
โอเค
ขันอ้อยห้อยต้องใส่กับสีเหลืองครับ ต้องเอาแดงใจวายครับเรียกตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านแตงโม จะเป็นผู้เลือกนะครับ
บ่แดงก็บ่ให้เจ้าบ่แดงเขาบ่ให้เจ้าไป
ว่า ที่แรกเพิ่นสิเคาะเพิ่นสิเบิ่งครับวิธีพิสูจน์ครับพี่น้องเอาสิปาดว่าสิปาดพร้อม
นี่มันไม่แดง ตาเจ้าก็
โอ้ปาดพร้อมอืม
นั่น
มันแดงบ่ที่นี่
แดง
แดง
ข้างในแดงครับผ้าข้างในปะ
หัวบ่พลาดหรอครับ
ข้างในก็โห
ผมบ่ได้ยากปานนั้นครับผมซื้อของคนผมบ่ให้พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นยากปานนั้นนะครับ เพราะว่าผมนี่ก็ เข้าใจอยู่ แต่ว่าเพียงแต่ว่าหันเอาไปพา มันเสีย <laughs> ผมสิกลับมาด่าครับผมสิกลับมาว่าให้
ได้หรอก ได้หรอกบ่ว่ากัน
อืม บักพริกแห้งก็มีได้อพี่น้องโอ้บักพริกสูมือแพงหลายเนาะ
เออ
บักพริกไหม อืม
เดี๋ยวพี่มาเสียมให้ผัวเสียมฮะ
เอาครับเพิ่นสิเพิ่นสิปาในผัวซีมพี่น้อง
พักหลัง <laughs> นี่ผัวเขาเนี่ย
อ๋อ
นี่ ผัวกินไหมเนี่ยก็กินแล้วก็เสียบ
อืม โอ้ยเมียกินไป
เนี่ยกินแล้ว
มาห่วงผัวหักแท้
ว่าอยู่ ว่ากินผัวก็จะไปกินที่เนี่ย อืม
โอ้เย็นดีพี่น้องมื้อนี้ว่าฮ้อนปานใดเนาะ
นอน
เจ้าจ้อมือจังสิมาหาเจว่าไม่พี่น้องเอ้ย มาถามเลขถามเบอร์เพิ่นนั่นล่ะ
ฝันดีปะ
มันสิวนอยู่ มันสิวนให้ ผมถือจังมืออยู่ดอกครับ นี่ ว่าหัน ทะเบียนรถนี่สี่สองสามนี่ แต่ว่าผมซื้อ สี่สองสาม พอเฮ็ดหกประตูนะ เฮ็ดแค่สี่ประตูซื้อสองสามสามสองแล้วก็มา อ่าสี่สองสองสี่สี่สามบ่ซื้อ งวดนี้ถ้าฟังเลขจากเกว่าพี่น้องเด้อ
มันก็เจ็ดหนึ่งจ้ะ
หวานดีอยู่เนาะ
เจ็ดหนึ่งก็เขา เจ็ดหนึ่ง
เอาถือโอกาสบอกเลขพี่น้องครับ
เจ็ดหนึ่ง เจ้าฝันดีปะ
ก็ฝันดีอยู่ บางวันนี้ไหม วันนี้สิบอกพี่น้องตัวไหน
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งครับพี่น้องเอาบ่ต้องถามหลายอย่างเลยครับได้บ่ต้องถามหลายหลายเทียครับ ถามหลายเทียสิไป <laughs> แบบไม่ใช่เนียน เจ็ดหนึ่งครับเจ๊วอฟันธงเจ็ดหนึ่งงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางซื้อลอตเตอรี่ครับพี่น้องครับบ่ได้สนับสนุนในการซื้อหวยบ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันเด้อ อันนี้เพิ่นบอกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด กะกลับน้ำเนาะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดพอลอตเตอรี่ก็ซื้อรถนั่นบ่
จ้ะ
สั่งบ่ผ่านมานี่แท้ลอตเตอรี่มาซ้ำมีเงินหลายๆนี่ไหม
<laughs>
ซื้อจากยี่สิบใบกันนะ <laughs> หวานดีอยู่
เศร้าเสือข่อย
หวานดีอยู่
ยังว่ามันบานให้ตัวเจ้ายัง
หมูไหนแต่หมูมันบ่มีในมีอยู่อ่ะ
ฮะ
บ่ใครเห็นในไหม
ไป ในบ่มี
หมูไหนบ่มีไหม
<laughs> นี่น้ำในก็มีใน
อืม
มันไปเก็บบัวได้มา
มีคนถามผมมาว่า เจ๊ว่าเพิ่นจังได๋บ่เฒ่าบ่แก่เทียบนะอายุเพิ่นก็หลายแล้วเขาวางซี่
เด้ อืม
ก็เลยอยากว่าคุณมีวิธีดูแลรักษา <laughs> คุณมีวิธีดูแลรักษาร่างกายรักษาตัวยังไงครับถึงดูไม่แก่นะครับ
<laughs>
พี่น้องครับเพราะว่าวันสำเร็จสำนึกนี่พี่น้องครับหน้าเราสดใสครับอันนี้เจ็ดสิบกว่าพี่น้องเจ็ดสิบกว่านะครับเจ๊ว่านะครับ อืม
เจ็ดสิบสามแหละ
เฮ้ย
เกิดปีค้าร่างค่าเดี๋ยวซี่
เว้ย จังไงว่าเฒ่าเป็นแบบที่นี่
ผมก็เถ่าตัว <laughs> ผมไม่ได้พิษโศกเขา
ผมสิบอกพี่น้องครับมาที่เพิ่นบ่เฒ่าบ่แก่นะครับหนึ่งคือเพิ่นกินกะกินในสิ่งที่มีประโยชน์ สอง สิ่งที่เฮ็ดไว้เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่เลยนี่คือเพิ่นเป็นคนมักม่วนพี่น้องเป็นคนอารมณ์ดีบ่
จ้า หัว
บ่เครียดครับ
หัวเสีย
บ่เครียด คนเฮานี่ ถ้าเครียดเป็นนั่นเป็นนี่อยู่เด้เป็นฮอดโรคกระเพาะเด้แม่นบ่
แม่นเนี่ย
อืมเจ้าแม่นคือซองขาผ่าข่อยอยู่ฮะ
แต่อยากกินเจ้า
<laughs> ไม่ยังคือซองขาผ่าข่อยอยากกินเจ้าเลย
อืม
อืม
อืมเขาจะกินเจ้า
ข่อยใส่กางเกงในอยู่เห็นว่าก็เลย
เขาจะไม่กินได้
งาหาบ่อะไร
แต่กินแท้สละ
จะเพิ่มกินกันถอดตอนนี้
กินเจ้าเขาก็เถ่าตัว
ครับคือนี่คือแบบเพิ่นอ่าดูแลรักษา อ่า ร่างกายดีครับดูแลรักษาร่างกายแบบ แบบเอาที่แน่คือ
ว่าเถ่าเขาเถ่า
เราเป็นคนมักม่วนนะพี่น้องครับนี่แหละได้เห็นบ่อยเฒ่าว่าแจเทียนะอืม
เขาเถ่าอย่างไรเขาเถ่าอย่างว่าเถ่าอย่างว่าเถ่าเนี่ย
เออบ่เฒ่าเจ็ดสิบสามปีป๊าดปัจจุบันรุ่นเจ้าสิเป็นไดเจวะรุ่นเจ้าเจ็ดสิบสามปี
เคยต้องเรียนเลยไม่เคยทั้งเรียนเลย ตัวพระเอกคณิตเนี่ย
โอ้รุ่นรุ่นรุ่นเจวะนี่ครับพี่น้องครับรุ่นเจวะคือยายทองเหรียญครับเจ็ดสิบสามปีเฮือน
ทั้งเรียนเนี่ย จ้า
ยายทองเหรียญหุ่นเดียวกันเลยบ่พร้อมกันเลย
เขาเนี่ยเขาว่าทองเหรียญคณิตทองสี
เออ อืม อืมทองเหรียญเฮานี่ที่พร้อมกันเห็นบ่
ตัวไพ่
อืมป้าเจ็ดสิบสามปี ปีหน้าสิว่าเจ็ดสิบสี่ใช่ป่ะครับ
จ้า
ย่านอยู่เลยเนาะ
อืม มันจะออกเจ็ดซี่ล่ะ
เนี่ยไม่บอกท่านบอกนี่ไปอีกละปันไม่ยี่เหรียญมาดิ ครับพี่น้องพ่อกันจีบนาก็แล้วกัน
ซี่อ่ะ
แวะมาเล่นน้ำเล้าซื้อๆดอกครับกสิกลับเข้าบ้านกันไปแล้วเจ๊บายบาย
จ้า
โอ้ พักเจ้ารวยหมดแล้วตัวเนี่ย
เก็บเอาทำไมครับพักซี่
บ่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 พอแล้วพอแล้ว
เก็บพักซี่ไปเซฟปนนะเถ่า
อืมเดี๋ยวมาเศร้าเถอะ
ข้าวคาพักซี่หอย คาพักซี่หอย
ผู้นี่เศร้าหำนะพี่น้อง
คาพักซี่
แต่ไม่ยี่เหรียญเศร้าของเงิน